Star News 1.
สายธารน้ำใจไลออนไทยก้าวไกลก้าวหน้า ขึ้นสู่ปีที่ 107 ขององค์การบริการด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ที่มีสมาชิกอาสาสมัครชายหญิง ที่เป็นผู้นำชุมชน ผู้นำเครือข่ายภาคธุรกิจถึง 1.4 ล้านคนใน 210 ประเทศ และอาณาเขตภูมิศาสตร์ เราคือไลออน เราคือผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับกิจกรรมดีๆ ที่ต่อเนื่องกันเป็นประจำ จนมาถึงปีที่ 23 ของสโมสรไลออนสากลภาค 310 A2 ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นำโดยสโมสรราชเทวีกรุงเทพ และสโมสรต่างๆ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครของภาค A2 ได้ร่วมมือร่วมใจกัน จัดงานประสานความร่วมมือกับสำนักอนามัยกรุงเทพ ด้วยสโมสรไลออนสากล เป็นองค์กรการกุศลที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในสังคม สร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้น โดยการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ เนื่องจากสโมสรไลออนสากลได้ก่อกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2460 สมาชิกไลออนจึงถือว่าวันที่ 8 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันไลออนสากลบริการ และได้ร่วมกันจัดทำกิจกรรมไลออนบริการช่วยเหลือเด็กเยาวชนและประชาชน ในเดือนตุลาคมเป็นกรณีพิเศษประจำทุกๆ ปี และในปีพุทธศักราช 2566 นี้ สมาชิกร่วม 15 สโมสร ได้ทำกิจกรรมวันไลออนขึ้นอีกครั้ง ซึ่งเป็นครั้งที่ 23 เพื่อบริการเด็กเยาวชนและผู้ด้อยโอกาสในเขตพื้นที่หนองแขม พื้นที่ใกล้เคียง โดยจัดขึ้นที่โรงเรียนวัดอุดมรังสี มีกิจกรรมต่างๆ มากมายอาทิเช่น มอบทุนการศึกษาจำนวน 120 ทุน ทุนพิการสายตาและทุนพิการซ้ำซ้อนจำนวน 33 ทุน คัดกรองตาต้อโดยโรงพยาบาลวิชัยเวช หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่โดยสำนักงานอนามัย หน่วยแพทย์แผนจีนฝังเข็มโดยนายแพทย์พรกมล ปัญญวัฒน์ คัดกรองโรคเบาหวานจากโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ มอบถุงยังชีพจำนวน 400 ชุด มอบหนังสือสารานุกรมไทย หนังสือเด็ก เลี้ยงอาหารกลางวันตลอดงาน และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายเพื่อเป็นประโยชน์แก่เด็กเยาวชนและประชาชนโดยทั่วไป
เรียนผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310D ท่านไลออนสุรวีนิ่งวชิรสุนทร ท่านอดีตกรรมการอำนวยการไลออนสากล ท่านไลออนพงศักดิ์เกียรติสวัสดิวงศ์ ท่านอดีตประธานสภาภาครวม 310 ประเทศไทย และประธานฝ่ายกิจกรรมวันไลออนสากลบริการ 310 ประเทศไทย ท่านไลออนมงคลธนปิยานนท์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนาในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านว่าที่ร้อยตรีสุริยันจันทา ท่านผู้ว่าการภาคเพิ่งผ่านพ้น ท่านรองผู้ว่าการภาคท่านที่หนึ่งท่านที่สองท่านอดีตผู้ว่าการภาค ท่านประธานภูมิภาค ท่านประธานเขต ท่านนายกทุกสโมสร พร้อมสมาชิกไลออนและแขกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ดิฉันไลออนอรวรรณเตชานุวัฒน์ประธานจัดงานวันไลออนสากลบริการภาค 310D สังกัดสโมสร ไลออนทวีวัฒนา 2015 กรุงเทพ ขอกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงาน ด้วยทุกวันที่ 8 ของทุกปีตรงกับวันที่ ไลออนสากลกำหนดให้เป็นวันแห่งการให้บริการชุมชนทั่วโลก
ครับสวัสดีครับผมไลออนสุรวีนิ่มวชิรสุนทรนะครับผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310D ปีบริหาร 2566 ถึง 2567 วันนี้เป็นวันดีของชาวไลออนครับคือวันนี้ เป็นวันที่ชาวไลออนนะครับ มีเดือนเกิดคือเดือนตุลาคมเนี่ยวันนี้เราจะมาทำกิจกรรม ไลออนสากลบริการ แจกสิ่งของแจกของขวัญตัดผมแจกแว่นตานะครับบริการชุมชนทั่วไปนะครับแต่ชาวไลออนเนี่ยเป็นชาวไลออนที่เป็นผู้ที่มีจิตใจ เป็นกุศลนะครับ เป็นจิตอาสามาช่วยเหลือสังคมไลออนไทยเกิดมาประมาณ65ปีครับแต่ไลออนสากลมีอายุประมาณ106ปีแล้วครับ ก็ทุกคนที่จะเข้ามาเป็นจิตอาสาเนี่ยนะครับต้องได้รับการเชื้อเชิญนะครับมีส่วนเกินของชีวิตสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้และนำสิ่งที่ เป็นส่วนเกินของชีวิตมาช่วยเหลือสังคมนะครับโดยไม่คิดมูลค่าพวกเราเป็นจิตอาสาโดยแท้จริงนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับว่าใครอยากจะเป็นไลออนเชิญมาสมัครได้นะครับแล้วเราจะคัดกรองนะครับให้ท่านมาเป็นสมาชิกของเราด้วยความภาคภูมิใจครับขอบคุณครับ
ฉันเป็นไลออนมา10 กว่าปีแล้วค่ะไลออนมีแต่ให้นะคะ เราให้ด้วยใจค่ะ ไม่มีเงินเดือนนะคะ ทุกท่านเข้ามาในนี้ค่ะ มีแต่ใจเท่านั้นค่ะ กับน้ำมันรถนะคะ ไม่มีใครมีเงินเดือนนะคะ เราทำบุญทำกุศล แล้วก็ อยากเชิญชวนเพื่อน ที่รู้จักหรือไม่รู้จักถ้ารู้จักว่าเป็นไลออนเนี่ยเชิญเลยนะคะมาเป็นผู้ให้ด้วยกันค่ะ มาเป็นผู้ให้ผู้ด้อยโอกาสนะคะ เราช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยก็ถือว่าดีแล้วค่ะ ประเทศไทยคนไทยด้วยกันช่วยกันนะคะ เรารักไลออนเรารักคนไทยค่ะ เราสามัคคีกันค่ะไลออนสามัคคีกันนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่มาในนี้ค่ะ ไม่มีค่าแรงก็มีแต่ใจเท่านั้นค่ะ กับท่านผู้ว่านะคะ ท่านผู้ว่าสุรวีเป็นปีนี้ท่านเป็นผู้ว่าที่ใจดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คอยติดตามผลงานต่อไปของกลุ่มไลออนทั้งหมดหลายๆสโมสรจะช่วยกันกิจกรรมอันหนึ่งให้กับผู้ป่วยซึ่ง ติดเตียงผู้ป่วยมารักษาโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ซึ่งมีคนมอบที่ให้3 ไร่แต่ไม่มีงบสร้างพวกเราชาวไลออนทั้งหลายจะมาช่วยกันสร้างตึกอภิบาลผู้ป่วย ห้องต่างๆที่ตรงข้ามโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ซึ่งจะให้ทุกท่านมาช่วยบุญกุศลตัวนี้ให้ผู้ป่วยสามารถมาพักฟื้นดูแลกันกลับบ้านยังไง โอกาสต่อไปจะแจ้งทุกท่านทุกช่องว่าร่วมทำกิจกรรมนี้ด้วยเพราะงบสร้างต้อง10 ล้านค่ะขอบคุณมากนะคะท่าน
Star News 1.